คุณพ่อสอนเรื่องหนึ่งมาตลอดเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะหลอกไปถ่ายวิดีโออะไร คือพ่อสอนว่าอย่าเก็บเงินในธนาคาร
อืม
นะฮะเงินมันรักษาค่าไม่ได้ แล้วก็จะพยายามคำนวณให้ดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเนี่ยถ้าเก็บเงินในธนาคารมันจะเสื่อมค่าลงขนาดนี้มันจะซื้อของได้น้อยลงนะข้าวของมันจะแพงขึ้นนะ ยังไม่ได้ใช้ศัพท์วิชาการอะไรคุณพ่อคุณพ่อไม่ได้เป็นคนวิชาการนะฮะเก็บเงินเป็นสกุลเงินประจำชาติไม่ได้แบงก์ชาติก็จะทำลายเงินของเราอะไรเงี้ยเป็นเป็นสิ่งที่เราท่องมาตลอด แล้วเราเริ่มเข้าใจว่าทำไมในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาใครก็ตามที่เลือกเก็บออมด้วยเงินบาทหรือเงินดอลลาร์หรือเงินอะไรก็ตามเนี่ย มีเรียกว่าระดับคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำลงอย่างมหาศาล ในขณะที่คนที่เก็บออมเป็นไม่ว่าจะเป็นที่ดินทองคำ
อืม
นะฮะหรือว่าที่เราใช้คำว่าลงทุนเนี่ย
ครับ
เอ่อกลับร่ำรวยได้มหาศาลขนาดนี้ คือจริงๆเนี่ยเอ่อคุณพ่อสอนเรื่องหนึ่งมาตลอดเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะหลอกไปถ่ายวิดีโออะไรคือพ่อสอนว่าอย่าเก็บเงินในธนาคาร
อืม
นะฮะเงินมันรักษาค่าไม่ได้
ครับ
เอ่อแล้วก็จะพยายามคำนวณให้ดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเนี่ยถ้าเก็บเงินในธนาคารมันจะเสื่อมค่าลงขนาดนี้มันจะซื้อของได้น้อยลงนะข้าวของมันจะแพงขึ้นนะ ยังไม่ได้ใช้ศัพท์วิชาการอะไรคุณพ่อคุณพ่อไม่ได้เป็นคนวิชาการ นะฮะคือผมก็มาเรียนทีหลังไปศึกษาเศรษฐศาสตร์ไปอะไรต่ออะไรมามามาหาคำตอบทีหลัง แต่ว่า เราก็จะมี sense อยู่ตรงนี้ว่าเก็บเงินในธนาคารไม่ได้นะฮะเก็บเงินเป็นสกุลเงินประจำชาติไม่ได้แบงก์ชาติก็จะทำลายเงินของเราอะไรเงี้ยเป็นเป็นสิ่งที่เราท่องมาตลอด เราเข้าใจอย่างนี้มาตลอด แล้วเราก็จะเลือกเก็บเงินเป็นทองคำเป็นที่ดินเป็นหลักเป็นหุ้นอะไรแบบนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆผมเริ่มต้นตอนแรกๆเลยที่เทรดเนี่ยก็หุ้นไทยกับทองคำเป็นหลัก
อืม ครับ
นะฮะแล้วเราก็เพราะเพราะอสังหาริมทรัพย์มันเอามาเทรดอย่างนี้ไม่ได้เนาะนะอันนั้นก็ค่อยๆซื้อเก็บไปนะครับเราก็ใช้หุ้นไทยเอ่อเพราะว่ามันเปิดพอร์ตง่ายตอนนั้นเพิ่งเรียนจบใหม่ๆแล้วก็ทองคำนะฮะทองคำก็จะเป็นเป็นเป็น exchange ภายนอกเป็นพวก ซี เอฟ ดี เป็นอะไรเงี้ยนะก็ก็เทรดเทรดไป แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ตอนช่วงปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ที่ราคาทองคำขึ้นไปสูงๆเลย แล้วมันก็ถล่มลงมาอะไรเงี้ยนะฮะตอนนั้นก็ ก็ได้บทเรียนอะไรไปหลายอย่างเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่มันขึ้นแรงๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราทำอะไรก็ถูกไปหมดเลยเนาะเราจับยังไงมันก็กลายเป็นกำไร แล้วอยู่ดีๆมันก็ไม่ใช่นะเอ๊ะระบบที่มันเคย work มา สองสาม ปีมันมันไม่สามารถ work ได้อีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
อืม
ก็เป็นบทเรียนบทหนึ่งช่วงนั้น ซึ่งมันเป็นช่วงที่เราได้เริ่มมารู้จัก Bitcoin พอดี
ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ยที่รู้จัก Bitcoin ก็คือรู้จักจากการที่พี่ชายเป็นคนไปรู้จักมาก่อน แล้วก็เหมือนแบบเขาเห็นว่าเรากับคุณพ่อเนี่ยสนใจด้านการลงทุน ก็แบบมันมีสินทรัพย์แบบเนี้ยนะฮะที่มีจำนวนจำกัด เพราะว่าเราพูดกันเรื่อยๆเลยว่าเงินน่ะมันพิมพ์ได้ไม่จำกัด ทองคำมีจำกัดเอ่อที่ดินมีจำกัด มันมีไอ้สินทรัพย์ดิจิทัลอันเนี้ยที่มีจำนวนจำกัด
ครับ
นะฮะผลิตได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ
อืม
แล้วก็ไม่มีศูนย์กลาง
ครับ
ไม่มีใครควบคุม
อืม
ไม่มีใครเปลี่ยนกฎมันได้ ซึ่งตอนแรกเราก็เริ่มจากการที่เราไม่เชื่อ มันจะเป็นไปได้ยังไงเนาะแล้วก็ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยนะผมจำได้ว่าผมก็เคยคิดอยู่ในใจตอนนั้นว่าถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยไอ้คนที่เป็นผู้คิดค้นมันเนี่ยชื่อซาโตชิ
อ้อ
นากาโมโตะเนี่ยผมว่าให้เวลาไม่เกินหนึ่งปีมันต้องโดนเก็บ เอ่อ โดนเก็บ โดนทำให้ล้มละลายนะฮะ หรือยังไงก็ตาม แล้วเราก็ได้ค้นพบว่า ซาโตชิ นากาโมโตะ ไม่มีตัวตนด้วย
ไม่มีตัวตน <chuckles>
อ่า หมายถึงว่าเขา เขาปิดบังตัวตน เขาไม่ให้ใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แล้วเขาก็หายตัวไปอย่างถาวรแล้วจาก community ของ ของไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ผู้ใช้งาน Bitcoin ทั้งหมด ก่อนที่ Bitcoin มันจะดังขึ้นมา
อืม
ตอนที่ Bitcoin ดังเนี่ยเป็น article ปีประมาณ สองพันสิบเอ็ด เอ่อ ผมจำได้เป็น article บน Slashdot ที่ราคา Bitcoin ขึ้นมา หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ผมเรียกว่าตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่คนที่ไม่ใช่ในวงแบบ ซูเปอร์ ไอ ที geek เนี่ยได้ยิน Bitcoin เป็นครั้งแรก
อืม
นะฮะ แต่ก็ต้องเป็นเนิร์ดประมาณหนึ่งที่จะอ่านนิตยสารอย่าง Slashdot นะก็ พอเราศึกษาไปเราก็ เอ๊ะ เออ เฮ้ย มันน่าสนใจดี มันเป็นสกุลเงินที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของรัฐ มีจำนวนจำกัด แล้วไม่มีเจ้าของด้วย แล้วเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเซิร์ฟเวอร์มันโดนปิด ก็เจ๊งแล้วดิ รัฐบาลสั่งปิดเซิร์ฟเวอร์เงินก็หายหมดแล้ว อ้าว ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ด้วย นะฮะ
อืม
มันไม่มีศูนย์กลาง คำว่าไม่มีศูนย์กลางหมายถึงว่าทุกคนที่ใช้งานมันน่ะ ในยุคแรกเนี่ย ทุกคนที่ใช้งานจะเป็นผู้ run node ทุกคนที่ใช้งานเนี่ยจะช่วยกันรักษาฐานข้อมูลของมันเอาไว้
ครับ
เวลาเราทำธุรกรรมส่งเงินให้กันและกัน ก็ไม่ต้องรอให้ใครมาคอยอนุมัติธุรกรรมของเรา มันเป็นการส่งเงินระหว่างเซิร์ฟเวอร์กับเซิร์ฟเวอร์ หมายว่าระหว่าง node ถึง node ก็คือจากคอมพิวเตอร์ถึงคอมพิวเตอร์แบบ peer to peer
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถทำงานได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง แล้วก็ไม่สามารถถูกทำลายได้ง่ายๆด้วย คือการจะทำลายคอมพิวเตอร์ที่มันกระจายศูนย์อยู่ทั่วโลกเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะ หลายคนคุ้นเคยกับเทคโนโลยีอย่าง BitTorrent เนี่ยอยู่มา สิบยี่สิบ ปีมันก็ทำลายไม่ได้ มันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบทำลายไม่ได้
โหลด อืมเมื่อก่อนวัยรุ่นนะผู้ชายทุกคนโหลดบิตกันทุกคน <laughs>
นะฮะ ทุกวันนี้ผมยังใช้เป็นวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมเลือกนะฮะ
อืม
หมายถึงว่าเพราะมันเป็นวิธีการโหลดไฟล์ที่ปลอดภัยที่สุดถ้าเราใช้เป็น แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เราเข้าใจดีว่า distributed technology พวกเทคโนโลยีกระจายศูนย์ที่มันไม่มีศูนย์เนี่ย การทำลายมันเนี่ยยากมาก เพราะว่ามันไม่มีเป้าให้ทำลาย คุณไม่สามารถไปสั่งปิดคอมเครื่องนั้น ไปสั่งฆ่าคนคนนั้นเลยต่ออะไรอย่างเงี้ยได้ ก็เริ่มสนใจแล้วว่า
ครับ
เฮ้ย หรือว่ามันของจริง นะฮะ แต่ตอนนั้นเนี่ยมูลค่ามันน้อยมาก แล้วเราก็นั่งดูราคามันขึ้นไปจากประมาณ เจ็ด เหรียญ แปด เหรียญนะฮะขึ้นไปถึงประมาณ
ครับ
ร้อย กว่าเหรียญ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรกับมัน
อืม
แล้วพอถึง ร้อย กว่าเหรียญมันก็มีข่าวใช่ไหมว่ามีเว็บที่เขาใช้บิตคอยน์ซื้อขายสินค้ากัน โดนปิด แล้วก็จับได้ว่ามีการค้ายากันบนนั้น อ่ะ บิตคอยน์เป็นเงินใน เป็นเงินตลาดมืด เป็นเงินค้าอาวุธค้ายาเสพติดอะไรเงี้ยนะ เรากะว่าโอเค บิตคอยน์ตายแน่แหละ แล้วราคามันก็ร่วงจาก ร้อย กว่าเหรียญเนี่ยลงมาถึงประมาณ เจ็ดแปด เหรียญใหม่
อืม
แต่ว่าพอดีเราเป็นเทรดเดอร์มาก่อนเนาะนะฮะ
อืม
เราก็นั่งดู เฮ้ย มันลงมา target wave หนึ่งสอง พอดี ก็
เอาเป้า
เลยนั่ง
อืม
ใช่ ๆ คือแล้วตอนนั้นไม่มีใครมีชาร์ตครับ เพราะว่าในยุคแรกเนี่ย อืมเทรดเดอร์ยังไม่ได้เข้าไปในโลกของบิตคอยน์
ข้อมูลน้อย อืม
ราคาเขาก็จะ report ไว้เป็นตารางให้เราไปดาวน์โหลดออกมาจากเว็บอย่าง เอ็ม ที Gox จากอะไรพวกนี้ แล้วผมก็ดาวน์โหลดราคามา
อืม
compile ใน Excel แล้วก็พล็อตกราฟดูเอาเอง เราก็วัดกราฟดูว่า เอ๊ะ มันลงมาเนี่ยประมาณแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังสวย ๆ เลย
อืม
หรือมันจะรอดนะ นะฮะ จับตาดูแล้วมันก็เด้งขึ้น
อืม อืม
เอ่อ แล้วมันก็ขึ้นไปเรื่อย
ครับ
ๆ จนมันไปถึงประมาณ พันสองร้อย เหรียญสหรัฐ
ตอนนั้นซื้อยังฮะ
ก็เลยเข้าซื้อที่ประมาณ พันสองร้อย นั่นแหละครับ นะครับ
โอ้โห
แล้ว แล้วมันก็ร่วงทันที
คือมองมองตั้งแต่มันมันขึ้นไปร้อยแล้วถอยลงมาถอยลงมา
<chuckles> มองก็ไม่ได้ทำอะไร
แล้วก็ไปซื้อต่อ
ใช่ ๆ ไม่ได้ทำอะไรตอนมันขึ้นใหม่ก็ไม่ได้ทำอะไร
อืมตอนตอนนั้นมั่นมั่นใจยังไง มั่นใจยังไงถึงเริ่มเข้าไปอืม
ไม่ได้เข้าด้วยเงินเยอะครับ เข้าด้วยเงินนิดเดียว แล้วเอาจริง ๆ ที่เข้าช้าเพราะว่าเข้าไม่ได้ครับ เพราะสมัยนั้นไม่มีเว็บซื้อขายบิตคอยน์ที่เราเอาเงินบาทไปซื้อได้
โอเค
ตอนนั้นเว็บที่คุณจะซื้อขายบิตคอยน์ได้เนี่ย ก็จะมีเว็บอย่าง เอ็ม ที Gox นะครับ ซึ่งอยู่ญี่ปุ่น ผมต้องแปลงเงินเป็นเงินเยนเอาไปที่ญี่ปุ่นฝากเข้า
ครับ
แล้วก็ โอ้โฮ มันยุ่งยากมาก แล้วก็จะมีพวก Exchange เกิดใหม่อย่าง Cryptsy บี ที ซี อี อะไรอย่างงี้ ที่เอาดอลลาร์เข้าได้ ซึ่งก็ยุ่งยากอยู่ดี
ครับ
ก็เหมือนแบบต้องแปลงเงินข้ามระหว่างประเทศ อะไรอย่างงี้ เราก็เลยได้เทคนิคว่า ถ้าอย่างงั้นเราซื้อเครื่องขุดแล้วกัน ยุคนั้นเนี่ยมันเริ่มมีเครื่องขุด Gen แรก ๆ ออกมา แล้วเราก็คิดง่าย
โอเค
ๆ ว่าค่าเครื่องขุดเนี่ย ถ้าเรามาตั้งขุดเอาไว้ say ว่าประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยมันคืนทุน มันก็เหมือนกับซื้อบิตคอยน์ผ่อนส่ง
ครับ
นะครับ เราก็ใช้วิธีนั้นในการซื้อยุคแรก ๆ เลย ก็คือซื้อเครื่องขุดมา
ครับ
เอ่อ เราก็เอาเครื่องมาเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เดินไฟให้มัน มันก็กินไฟเราไปเรื่อย ๆ ผลิตบิตคอยน์มาเรื่อย ๆ จนสักพักหนึ่งอะถึงมีเว็บในประเทศไทยชื่อ บี เอ็กซ์ เกิดขึ้นนะครับ เราก็สามารถซื้อขายในไทยได้ง่าย ๆ แต่ว่า ยุคนั้นที่เข้าไปเนี่ย พันสองร้อย ครับ แล้วก็เหตุ เกิดเหตุว่า Exchange อันดับ หนึ่ง ของโลกตอนนั้นคือ เอ็ม ที Gox นะครับ ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ Exchange อะ มันคือเว็บค้าขายการ์ดเกมที่อยู่ดี ๆ ก็ผันมาเป็นเว็บค้าขาย Cryptocurrency กันล่มนะครับ โดน hack เงินหายไปประมาณ ร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์
อืม
ราคาก็ร่วงเลยนะครับ รอบนั้นเนี่ยร่วงแบบซึมยาวนานเลย ถ้าผมจำไม่ผิดมันลงมาจบที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ เหรียญจาก พันสองร้อย เหรียญ
ครับ
แล้วมันก็ถึง target Fibonacci เราอีกที
อืมอืม
<chuckles> คือความ ความเป็นเทรดเดอร์เราก็จะเฝ้าดูนะครับ
ครับ
ก็ ก็เรียกว่าอันนั้นเป็น เป็นประสบการณ์แรก เราก็ซื้อที่ยอดดอย
อืมครับ
นะครับซื้อที่ยอดดอย แล้วก็ แต่ว่าด้วยความที่ซื้อด้วยเงินนิดเดียว คือเราแค่อยากหยอดดูเล่น ๆ อะไรเงี้ย แบบไม่กี่พันบาท
ครับ
อะไรเงี้ยนะครับ คือแบบนิดเดียวจริง ๆ
อืม
ก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมัน นะครับ
ครับ
จนมันค่อย ๆ กลับขึ้นมาใหม่ รู้ตัวอีกทีหนึ่งมันก็ประมาณ
โอเค
หกร้อย แปดร้อย เอ่อ ทะลุ พันสอง
โอเค
แล้วมันก็วิ่งไป ในที่สุดวิ่งไปถึงประมาณ สองหมื่น กว่าเหรียญ
อืม
อันนี้จะเป็นช่วงปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับซึ่งก็ช่วงนั้นเนี่ยคำถามเริ่มเข้ามาเยอะ
ครับ
ประเทศไทยเริ่มมีการจัดงาน มีอะไรต่ออะไร แล้วมีคนเข้าใจผิดเยอะ แล้วมันมีพรอเจกต์ที่เรียกว่าพรอเจกต์คริปโตเยอะมาก
ครับ อืม
ซึ่งพรอเจกต์คริปโตเนี่ยผมบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ scam
อืม
ซึ่งหนึ่งในคำตอบที่ผมตอบเยอะที่สุดคือคนก็จะถามว่าลงซื้อบิตคอยน์ไม่ทันแล้วมาซื้อเหรียญนี้ดีไหมอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราเริ่มทำรายการเพราะว่าเริ่มทำรายการรายสัปดาห์เพราะว่าคนถามอย่างนี้เยอะเรารู้สึกว่าคนหลงกลกับโปรเจกต์คริปโตเยอะมาก
อ่า ครับ อืมครับ
แล้วเขาไม่ได้เข้าใจว่าบิตคอยน์คืออะไรแล้วเขาไม่ได้เข้าใจว่าคริปโตมันต่างจากบิตคอยน์ยังไง
อืมครับ
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวไอ้นี่มันก็ขึ้นได้เหมือนบิตคอยน์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปลงทุนกับเหรียญต่างๆซึ่งหลายเหรียญก็ไม่สามารถที่จะกลับตัวขึ้นมาได้
อืม ครับ
นะฮะก็เป็นจุดที่เริ่มแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราเริ่มต้นไปไปไปรู้จักมันนะฮะแต่ตอนนั้นก็เรียกว่าไม่ได้ลงเงินเยอะอะไรมากมายครับเพราะว่า
อืม ครับ
เราก็ยังไม่ได้มั่นใจในตัวมันเรายังตั้งคำถามเรายังศึกษามันอยู่
อืม
นะเราก็ยิ่งศึกษายิ่งพอเวลาผ่านไปเราก็ศึกษามันลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งมันพาผมไปรู้จักกับคำถามพื้นฐานมากๆเช่นเงินคืออะไร
อืม อืม
นะฮะเอ่อกระบวนการผลิตเงินของรัฐบาลเป็นยังไงอะไรเงี้ยประวัติศาสตร์ของระบบการเงินเป็นยังไง
อืม อืม
ซึ่งพอเรามาเห็นภาพตรงนี้แล้วเนี่ยเราย้อนกลับมาที่เรา คุณพ่อเคยสอนไว้ว่าเก็บเงินเป็นเงินรัฐบาลไม่ได้อ่ามันทุกอย่างมันเริ่มคลิกแล้วมันเริ่มเฉลยตัวมันแล้ว
อืม
นะฮะแล้วเราเริ่มเข้าใจว่าทำไมในช่วงห้าสิบปีที่ผ่านมาใครก็ตามที่เลือกเก็บออมด้วยเงินบาทหรือเงินดอลลาร์หรือเงินอะไรก็ตามเนี่ย มีเรียกว่าระดับคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำลงอย่างมหาศาลในขณะที่คนที่เก็บออมเป็นไม่ว่าจะเป็นที่ดินทองคำ
อืม
นะฮะหรือว่าที่เราใช้คำว่าลงทุนเนี่ย
ครับ
เอ่อกลับร่ำรวยได้มหาศาลขนาดนี้การเปลี่ยนแปลงของเรียกว่าฐานะในช่วงห้าสิบปีที่ผ่านมาการผ่องถ่ายความมั่งคั่งจากกลุ่มคนที่คนชั้นกลางถึงชนชั้นล่างไปสู่กลุ่มคนมือเล็กหยิบมือเล็กๆเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
มันเกิดจากกลไกเดียวเลยคือกลไกการพิมพ์เงินของรัฐ อ่าซึ่งซึ่งซึ่งพอเราเข้าใจตรงนี้เราเริ่มมองมันเปลี่ยนไปละก่อนหน้านั้นผมก็มอง Bitcoin เป็นหน่วยลงทุน
อืม
อ่าแต่พอเราเริ่มเข้าใจวัตถุประสงค์ของมันจริงๆเนี่ยเราเริ่มเห็นว่า Bitcoin อ่ะคือเทคโนโลยีสำหรับการเก็บออมที่ดีที่สุด